เฮาก็ย้าน
เออหกมื้อก็มาไล่ถูกมื้อละพันบาทป๊าเก่งอะลีอ่าคือว่าค่าสร้างเพิ่นนี่ก็เฮาก็ได้คุยกับทางอ้ายสร้างเนาะอ้ายอ้ายอ้ายรถแต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปดอกเฮาคุยกันก่อนสิมาเฮ็ดเลาเลยว่าอ่าหกพันลาวว่าอ่าเพราะว่าหยังก็ทุกอย่างมีแต่ให้ทางเพิ่นเฮ็ดขุมเพิ่นก็ขุดเองว่าซี้นะอ่าทางอ้ายเพิ่นก็เลยว่าหกพันว่าซั้นก็ถือว่าพอดีเพิ่นพอดีโตเนาะซะล่ะเนาะจ่ายได้เว้าหลายบัดพายุมานี่
อืม ว่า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 แล้วบ่ได้นะไปก่อนหมู่แล้วนะ
เออ พายุมานี่บัดบ่ได้แล้วเนาะ
เฮาสิแล่นก่อนหมู่แล้ว
หือเจ้าสิแล่นไปทางใด
หอยแล่นลี่พ้นเร็วลี่นี่แล้ว
โอ้ยผู้เจ้าคานเข้าตาราง
เข้ากล้องตารางแล้ว
เออคานเข้ากล้องตารางเนาะพอดีหกพันบาท
ตาจ่ายข่อยบ่นะขอบใจเด้อ
ฮะ ให้ว่าจะให้แอร์สละอยากได้
ให้ข่อยช้าให้ข่อยช้าคือจะไปพันโพ
เอ ให้แอร์ว่า เออเราข่อยเฮ็ดเมื่อยสิตายเจ้าสิมาอยากได้ของข่อยล่ะกราบสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนมาพ้อกันคือเก่าคือเดิมเด้อกับสองสาวบุญมาพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันตอนนี้ก็ฟ้าดังตึ้งตึ้งอยู่เนาะอ่ะว่าสิไปทางเฮือนสะพลอ่ะแต่ยังเปิดคลิปอยู่นี่อยู่อ่ะสบายดีล่ะเออคือบ่มาอยู่ทางนี้นี่เออไปอยู่ทางนั้นบังข่อยเด้เออสบายดีว่าสิไปทางเฮือนสะพลว่าสิไปจ่ายค่าสร้างพี่น้องไอ้สร้างเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะมาแต่ไสอีหล่ะมื้อนี้
แต่ตลาด
ตลาดไปขายของบ่
โดย ไปขายเครื่อง
ไปขายเครื่องเนาะเครื่องคือหยังอีหล่ะไปขาย
ขายยานางขายผัก
ไปขายยานางโอ้ได้จักพันมานี่
นี่แหละหกสิบปลายพัน
เจ้าซื้อบ่ยานางนะ
บ่ ไปหาเอง
โอ้บ่ได้ลงทุนเลยตัวนี่
โดย
เติมน้ำมันจักพันบัดนี้
เติมซาวพัน
อืมยังอยู่สี่สิบ
แล้วเราก็บ่ได้จ่ายค่าตลาดเดะ
โอ้ตลาดนี่แพงว่าเพิ่นเก็บ
อั่น
อื
เราไปนั่งหาเพิ่นให้เสียเจ็ด
ม
เจ็ดสิบห้าพัน และเครื่องเราน้อย
อ๋อมื้อเดียวนะเจ็ดสิบห้า
แม่น
เอ้าคือเก็บหลายแท้
เพราะว่าบ่อนมันแพง
โอ้มื้อเดียวเจ็ดสิบห้า
โดย
ตายไป
และ และเพิ่นอิโตน
<laughs> ไปเสียค่าที่เจ็ดสิบห้าก็เบิดแล้ว
โดย เพิ่นอิโตนลูก
โอ
อิโตนน้องเม แล้วเพิ่นบอกให้เพิ่น
้
อั่น แบบน้องเมก็ไปถามเนาะ อั่น แม่ ลูกขอนั่งนำได้บ่ เพราะว่าบ่อน บ่อนลูกหั้นมันเสียแพง มานั่งโลดว่ะ นั่งแล้วบ่ได้เสียเงิน
อื ม เจ้าก็เลยไปขอนั่งนำเพิ่น
โดยบ่ได้เสีย
อ๋อก็เลยบ่ได้เสีย
เพิ่นเสียให้เอง โดย
ขอบใจเพิ่นอยู่บ่ลูก
ขอบใจ
นั่นล่ะคนคันเฮ็ดดีแล้วไปไสมันก็พ้อแต่คนดีลูกเอ้ย
เพิ่นก็ว่า
อือ
อั่น เจ้าก็ว่าเป็นลูกข้อยเด้อ
อืม เพิ่นบอกหะ ฮ้าน จื่อเพิ่นอยู่บ่แหละ เพิ่นน่ะคนบ้านใดหั้นน่ะ
เพิ่นไปขายเครื่องแต่ละมื้อนี่
อ๋อ จื่ออยู่บ่เพิ่นน่ะ
จื่ออยู่
อ๋อ ดีแล้วแหละอีหล่า อืม มีนั่นก็หา เสียดายเนาะ ยานางมันหลายเนาะ หาหูดไปขาย
โดย อั่นม่วนใด๋มื้อเช้านี้
ไป ขายแบบใดอะน่ะ เล่าให้ฟังแหน่ ขายเป็นห่อหรือขายแบบใด
เป็นห่อ สองห่อสามพัน
โอ้ จักห่อจั่งสิได้ฮอดหกสิบอันนี้ มันก็บ่กระสอบหนึ่งพู้นบ่ลูก
อั่น น้องเมไปขายหมากหวาย
เอามาใช้หมากหวาย
แล้วก็ หมากหวายน่ะเราเอาอยู่ป่า
ไปเอาตอนใด
เอามื้อวานนี้เดะ แล้วก็เอาผากในรถพ่อเฒ่าไปพู้น
อ๋อ
แล้วน้องเมก็เอามาขายเอง
อ๋อ อ๋อๆๆ ไปหาหมากหวาย
โดย
มีหมากหวายแหน
ยอด่มะกอก
อื
ยอดกระโดน
มอืม รวมกันหลายแนวบ่ได้หกสิบน่ะ
โดย
อา
ก็บ่ได้หลายดอก น้อยเดียว
อืม ใบกระโดนน่ะขายมัดเท่าใดบาดนี้
มัดละสองพัน
อืม มันเป็นผักธรรมชาติเนาะ เพิ่นเอาไปกินกับลาบซี้นลาบนั่นพี่น้องเอ้ย อ่า เก็บไปอีหล่า ซามหมากแข้งมะเขือเจ้าใหญ่
โดย
เออ ตลาดใหญ่เพิ่นบ่ไปนะ ตลาด
โดย
พุ ตลาดหยังเพิ่นเอิ้นน่ะ
ตะตลาดสวรรค์ไช
ตลาดสะ สวรรค์ไช อ๋อ
โดย
อ่า เฮียนขายอายอยู่บ่ล่ะไปขาย
บ่ได้อาย
ซื่อๆอยู่ติเออ
ซื่อซื่อธรรมดา
ดีแล้วดีแล้วลูกหล่ะ พอดีแล้วบัดหมักถั่วเป็นหมากปิดไปขายพร้อม
อยาก
หึ
นี่นะหมากมะเขือนี่
อืม มะเขือมันเป็นก่อนนี่ปลูกนำรดเด้อตัวเบี้ยมันน่ะ
โดย
อา แล้วก็ปลูกอีกหมากเผ็ดอีกนี่กำลังแตกนี่
อั่น หัวสิงไคก็ถ้ามันเป็นหลายเราก็สิไปขาย
อืม เจ้าต้องหามาปลูกซ่อนไว้อีกลูกหล่ะ อิหยังมันเป็นเงินเก็บไปขายไปเบิดโลด
โดย
เออ ตัวใดสิเป็นเงินเป็นคำขายมันเบิดแหม ตัวใดเพิ่นซื้อ อ่า บ่ขายแต่ใบเป้าหั้นแหละกับ กับใบหยังเพิ่นบ่ซื้อใบตัวมันกินบ่เป็นเนาะว่าซั่นซะ
ม่วนแต่อันนะ แบบ
ฮะ
เราปลง ปลงหมดปึ๊บ เพิ่นก็มาหุ้มซื้อ
โอ้ แบบนั้นน่ะบ่ โอ้เป็นตาปวดแท้
โดย
เป็นตาอยากไปขายนำแท้เฮ้ย
ขาย <laughs> ขายคนเดียวเพิ่นก็เอาตัวนี้ใส่เด้อ
โอ้
เหมาเหมา
เอ
เหมา เหมา แล้วก็ฮุบคนเดียว
อ
แล้วก็
อ๋อ
ฮุบแล้วก็มาบัดนี้
โอ้ พันเป็นผักธรรมชาติดีล่ะ เจ้าบ่ไปส่องอยู่วังสวนมันเลานี่ เลาทันได้ไถจักว่ามีบ่จักยานางน่ะ
โดย
ตอนแดดอ่อนๆไปเด้อ บัดเช้าฟ้าดังเด้อลูกเด้อ
โดย
อ่า ไปเก็บไปขายเบิ่งล่ะ อืม ไปแล้วก็ล็อกเรือนล็อกซาน
มื้ออื่นนี้ก็สิลุยมื้ออื่นนี้
โอ้ มื้อสิลุย
นี่ในนี้แหละ
นี่หาโลดนี่เออ
มื้ออื่นตอนเช้า
ไปตอนแดดทันได้ขึ้นเด้อ อ่า
โดย
หาไปตอนแดดบ่ทันขึ้นแม่บุญมาแม่บุญสิ โอ้ ได้ของขายบักหลาย คันมื้อนี้มื้อนี้เราหา มื้ออื่นเราไปขาย
โดย
อือ พอดีแล้วเผื่อผักเราใหญ่ ตอนนี้มันยังแดดอยู่ มันก็สินานงามแหน่จักหน่อย แต่มะเขือก็กำลังใส่ดอกแล้วอ่าเดี๋ยวมื้อใดให้มันดินอ่อนอีกไอ้ต้นมาก่อนแม่สิให้เราขุดนานอันนั้นให้อีกสิซื้อในผักหอมมายังอยู่บ่ในผักหอม
ในผักหอม
เพราะว่าช่วงนี้เฮาหว่าน
โอ้ยังยังอยู่
อื
ยังเหลืออยู่ถุงหนึ่ง
ม เพราะว่าช่วงนี้เฮาหว่านแล้วมันแดดแล้วมันอยากมันอยากตายนี่มันเกิดแล้วมันก็ตายเนาะ
โดย
อ่ะเดี๋ยวทางแม่บุญสิไปจ่ายเงินค่าสร้างค่าห้องน้ำทางสะพลก่อนอ่าแล้วอันสิให้ทางน้องเพิ่นไปจับไปเป็นมือกล้องให้เพราะว่าอ้ายบ่ได้มาเนาะสิไปจ่ายเงินค่าสร้างเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่ะเพิ่นแหละไปทางเฮือนสะพลบัดนี้อ่านั่งคุยกันจักเล็กจักน้อยพอหามปากหอมคอพอ เอฟ ซี หายคิดฮอดคิดถึงเนาะล่ะเนาะ
โดย
ไปบัดนี้ย่างเข้ามาพี่ก่อนป๊อเด้อเรียบร้อยบัดนี้อืมโอ้คักคักคักโอ้ห้องน้ำไผงามแท้อันนี้ป๊าเด้อโหคักบ่มีโอ้แห้งแล้วบ่นี่เนาะเทเทอันทางเข้าอีกคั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 กนี่ดิโอ้เบิ่ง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 ซองมันก่อนอืมอืมนะละจับดูเอออ่ะย้ำออกไปจังหน่อยเบิ่งไข่ได้บ่นี่เนาะหนึ่งสองสามปองามแท้อันนี้อุ้ยคักบ่มี
คัก
โอ้อ่องต้องวะนี่อุ้ยผู้คัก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 อันนี้ว้าเตอเอ้ยอย่าพาเหยียบเด้อเปล่าอย่ามันทันแข็งเด้อโอ้โหเออ
มันสิจับ มันสิจับตีนจ้ะ
เฮ้ยละมันกัดตีนเด้อเด็กน้อยอย่าเหยียบปูนเด้อโอ้ละเอียดละออคักแท้นี่งามอหลีอรอนี่โอ้ยงามบ่งามจะเข้าไปลูกหลานมันยังอ่อนอยู่บางบางข่อยสิอัดงามอหลีอันนี้โอ้ยอ่ะอ่ะ
ได้บ่
อ่าได้โอ้เสียงฟ้าดังกะตึมตั้มตึมตั้มนะเพราะว่าปูนก็เลยให้เพิ่นเทกันเปื้อนให้ยังเนาะมันยังเหลืออยู่สอบหนึ่งถ้าว่าทางพอน้องเอ็ดดี้มาเพิ่นอยากเทให้เพิ่นเทข้างนี้ก็ได้เนาะแต่แต่ทางเพิ่นเพราะว่าทางเฮาค้อนตีสร้างเด้นี่เนาะอ่าคัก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 โบ้ท้องฟ้าพี่น้องเนาะโอ้งามอีหลีแล้วบาดนี้ อืม คัก อ่าๆปูนนี่เบิดบ่ ยังบ่ยังยังสอบหนึ่ง คันว่าพ่อน้องเอ็ดดี้มาคันว่าเพิ่นอยากเทให้เพิ่นเทข้างอยากเทก็เทกันเปื้อน เพราะว่าทั้งสร้างเพิ่นนี่เพิ่นเทให้ทั้งหน้าแล้ว
เสียงดังหาเสียงดังตอนตกเลย
อืม เออเออฝนตกฝนตก อ่ะสบายดี <laughs> อ่ะปั๊มกันอยู่หันวะนะเอาเอามาเด้อเด้อพายุมาอีกแล้วนี่ มาแล้วมาแล้วบาดนี้ว้าตัวอันตราย พายุมาแล้วพี่น้องเอ้ยกำลังว่าสิมาจ่ายเงินค่าสร้าง โอ้คือเป็นแนวนี้บาดนี้พี่น้อง โอ้โอ้ตัว โอ้ มันมาเด้อเด้ไอ้แอมันสิเป็นตานั่นอยู่บ่นี่ ว้าพายุมาแล้วผู้นี้ แซ่บบาดนี้ อันตรายแท้อันนี้ โอ้เอ้า เอ้า แม่เอ้ย สาเนาะเดี๋ยวเฮาสิย่านฝนตกเดี๋ยวสิจ่ายเงินค่าสร้างก่อน พี่ทางศาลาก็ได้สบายดีเด้อ เอ้อ๋อ อ่ะอ่ะ อืม พี่แล้วสินั่งมองได้บาดนี้สิลี่ลม <laughs> เอออาสลาหานี่ พี่ได้แอร์มานั่งพี่ก็ได้มะ หรือว่าพี่บ่พี่แล้วปินหลังใส่ลมพี่
เออแจ้งอยู่นะ
อ่า อาสะพลก็มานั่งพี่เนาะป้าเตะพายุผู้พี่สะพลอยู่ทางอันนั้นทางกลางก็ได้ อ่า จ่ายค่าสร้างและเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำแล้วเลย หกมื้อซะล่ะ เรียบร้อย
เรียบร้อย
อ่า เบิ่งมันนะขออนุญาตหกมื้อเสียละเปียกเนาะหกมื้อเรียบร้อย
อ๋อ
ไล่
พาไปเรื่อง เที่ยวได้
ฮะ
ใครไหนนะปิดสัญญาณเลย
โอ้ข่อยก็ปิดคือกันข่อยก็ย้านคือกัน
เขาขยัน
เออหกมื้อก็มาไล่ถือมื้อละพันบาทป้าเก่งอะเลย อ่าคือว่าค่าสร้างเพิ่นนี่ก็เฮาก็ได้คุยกับทั้งอ้ายสร้างเนาะอ้ายอ้ายอ้ายรถแต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปหรอกเฮาคุยกันก่อนสิมาเฮ็ดลาวเลยว่า อ่า หกพันลาวว่าอ่าเพราะว่าหยังก็ทุกอย่างมีแต่ให้ทางเพิ่นเฮ็ดขุมเพิ่นก็ขุดเองว่าซี้นะอ่าทางอ้ายเพิ่นก็เลยว่าหกพันว่าซั่นก็ถือว่า
อืม
พอดีเพิ่นพอดีโตเนาะซะล่ะเนาะ จ่ายได้เว้าหลายบัดพายุมานี่
หน่อยว่าว่าว่าแล้วไม่ได้นะไปก่อนหมู่แล้วนะ
เออ พายุมานี่บัด บ่ได้แล้วเนาะ
เขาสิแลนก่อนหมู่แล้ว
หือเจ้าสิแล่นไปทางใด
หมายแลนลี่พ้นเลี้ยวลี่
โอ้ยผู้
เจ้าสิรีอยู่ไส
เจ้าคานเข้าตาราง
เขาก็ตารางแล้ว
เออ เออคานเข้ากล้องตารางเนาะพอดีหกพันบาท
ตาจ่ายข่อยบ่นะขอบใจเด้อ
ฮะ ให้ว่าจะให้แอร์สละอยากได้
ให้ข่อยซะให้ข่อยซะผมมีจะไปพันผู้
เอ ไม่เอว่า โอ้เราข่อยเฮ็ดเมื่อยสิตายเจ้าสิมาอยากได้ของข่อยแล้ว
เอามาเป็นยังเนาะเราอะพอดีได้เมียเราฟาดคอเราเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหก จบมื้อนี้ห้องน้ำสาวฝน อ่ามีแต่หาถ่านมาใส่อ่ะสาวฝนเออให้ทางสร้างเพิ่นนับเด้ออ้าย
โดย ใช่ หนักไหม <chuckles>
อืม
เจ็ดบ่อยสั่งเจ็ดอะไรขึ้นมาไปหนึ่งเด้อ
เอ
เออขึ้นมาไปหนึ่งเด้อ
อเจ็ด <chuckles>
เจ็ดแล้วอะ
เจ็ดนะ
ค่าน้ำมันได้พันหนึ่ง
อ่าแล้วจังว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะมื้ออื่นนี่ก็คือสิได้เวลาเพิ่นมา
โดย
ต่ออีกเพิ่น
แม่นมา
คันได้เข้านี่แล้วออกยาก
มา มา ได้ข่าวนี้แล้วออกยาก
อหลี เอ้าเจ้าว่ามันยังอยู่นี่น่ะ
แม่นถ้าได้ข่าวน้ำซ้ายบุญแล้วออกยากไหม
มันแบบว่ามาบ้านโพนสิมแล้วมันสิไปทางอื่นยากเด้บัดนี้
แม่นก็คือเขาทางทางบ้านบุคือกันเนาะ
<chuckles> แม่น
แม่นเพราะว่า
งานคืองานต่อ
จองจองโตเด้
ต้องต่อคิวเด้
ต่อคิว
จะเห็นบัตรคิวแล้ว
<chuckles>
เฮ็ดแล้ว
แม่นเลยวะ
ต้องถามทางนี้เด้เห็นบัตรคิวหรือว่าจะสิฮอดคิวเราก็บ่ง่ายนะเนี่ย
เออ อันเนาะ บ่แล้วเราเราเห็นบัตรคิวไว้ให้ให้คนที่มาที่มาที่ต่อ
<chuckles> โอ
โอ
เด้
้
้
จองคิว
ทางหัวหน้าเพิ่นรู้แล้วบ่ เออมื้ออื่นก็ถือว่าเพิ่นก็สิมากะเกียมเนาะโอ้ลมแรงแท้สิได้ยินเสียงอยู่บ่นี่
โอ้ โอ้ยนี่เสียงลมเสียงลม
เนาะ
นี่เสียงลม
โดยเอาจั่งใดก็
เดี๋ยวค่อยพ่อลมลงก่อนลงก่อน
บ่ได้ยินแล้วเนาะ เงียบก็เบรกค่อยดีกว่า
มามาเบรกกันเลย
เดี๋ยวพักจักหน่อยก่อน ช่างเป็นแท้พ่อแม่พี่น้องอันนี้
มาสอนบริษัทไปถักปะนะ
โอ้ยหน่อมากับพายุแท้มาจ่ายเงินค่าสร้างมันมาเป็นแล้วนี่บัดนี้ มาบังพี่สะฝนเอาวะขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นให้มันแล้วกัน ไปแล้วแหละสร้างมันเป็นหยังสร้าง <laughs> บ่เนาะสร้างเป็นอดีเอาเอานั่งนั่งกัน
ลมแรง
นี่สำเร็จเสร็จสิ้นไปเลยสะฝนเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าเพราะว่ามื้อนี้มันก็ อ่ามัน เพราะว่ามันลมแรงเฮาก็แบบฟ้าวๆเนาะจั่งใดก็มันแล้วแล้วห้องน้ำเฮาก็มีแต่
แม่น โดย
เฮาจ่ายเงินเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยนะถือว่ามีแต่เอาถ่านมาใส่ อ่าเอาถ่านมาใส่เฮาใส่ส่ำใดก็ใส่อ่าก็แล้วแต่เจ้าเนาะบ่เฮาบ่อยากใส่ก็บ่เป็นหยังก็แล้วแต่เฮาแหละสร้างเพิ่น
โดย โดย
เพิ่นก็อยู่นี่อยู่บางทีเพิ่นเพิ่นมาย่อเรือนเอ้ยเคิงเรือนบัดเพิ่นนั่นเพิ่นจิกให้เฮาก็ได้
โดย
เออถ้าว่าเฮามีหยังใส่แล้วเฮาใช้งานก็ได้เพิ่นว่าเรียบร้อยแล้ว
โดย
เอออยากอยากไปเลาะเบิ่งอยู่มันหักลมแรงเดี๋ยวมื้ออื่นจึงมาอัปเดตใหม่เนาะ
โดย
มื้อนี้ก็มีแต่ให้เจ้าขอบบุญขอบคุณไปทางพ่อที่เนาะที่เฮ็ดห้องน้ำให้เจ้านั่นแหละทุกคนเลยเนาะ
โดย โดย ลูกก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อทีหลายๆเด้อที่ว่าเฮ็ดห้องน้ำให้ลูกเนาะ ก็ขอให้พ่อจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสบายใจ อายุมั่นขวัญยืน ขอให้อยู่ดีมีแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเด้อ ขอให้เงินไหลนองทองไหลมา เงินดอลลาร์ไหลเข้า แล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขเด้อในครอบครัวเรือนชานของพ่อ พ่อให้ลูกมาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับไปหาพ่อเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อ สาธุ โดยก็ขอขอบบุญขอบคุณทางสาวบุญหลายๆเด้อที่ว่าเป็นสะพานบุญเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างบ่ว่าแต่ห้องน้ำหรือว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างก็ขอให้สาวบุญจงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานให้คนทุกข์ยาก เป็นสะพานบุญตลอดปีและก็ตลอดไปเด้อ สาธุ
โดยเนาะ อะ ข้อยก็ดีใจนำสาวฝนเอ้ย
โดย
ได้แหละห้องน้ำเนาะ ไปเดี๋ยวข้อยก็สิขอตัวไปแหน่บัดนี้ข้อยก็ย้านลมคือกันเนาะ
โดย
จั่งใดก็
โดย
มื้ออื่นก็จั่งมาอัปเดตกันใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เราขอตัวไปก่อนเนาะสำบายด
โดย โดย ขอบใจหลายๆเด้อสบายด
ี โดย
ี
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ พู้ ฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ่เป็นหยังทางสาวบุญถ่ายคลิปก็เราปิดสัญญาณเมี้ยนเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอบคุญขอบคุณไปทางอ้ายใจดีเนาะหรือว่าอ้ายที่ที่ไว้วางใจสำเร็จไปแล้วห้องน้ำสาวฝนเนาะ จั่งใดก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพาจากไปก่อนพ้อกันในคลิปต่อไปไปแล้วสำบายดี